เป็นยสเจดีย์ ในครั้งก่อนที่ ยสกุลบุตรก็เป็นลูกของ นางสุชาดานะครับก็ได้มาอยู่มาแล้วก็ ต่อมา เมื่อ เกิดความมีวันหนึ่งเกิดความเบื่อหน่ายว่า วุ่นวายขัดข้องครับก็เลยเดินมา อุทานว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องเดินมาเรื่อยๆจนมาพระพุทธเจ้าประทับนั่งตรงนี้นะครับก็บอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเธอจึงเข้ามาเถิด เราจะแสดงธรรมให้เธอฟังครับแล้วยศก็ถอดรองเท้าไว้ก็ออกมาพระพุทธเจ้าก็แสดงอนุพิกถาคือเรื่องทานศีล แล้วก็ สวรรค์โทษของกามแล้วก็อานิสงส์การออกบวชก็ทำให้ ยศนั้น พิงแห้งอะไรลงไงเงือบ <laughs> เราจะไม่วุ่นวาย เสร็จแล้วก็ทำให้ยศสำเร็จโสดาบัน ทีนี้พ่อเข้ามา พ่อตามมาหาลูกก็มาเห็นรองเท้า พ่อเข้ามาพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดด้วยอริยสัจสี่ ก็ทำให้ยศนั้นได้สำเร็จ พระอรหันต์ส่วนพ่อนั้นก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน หลังที่นั้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่ อุบาสกพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ตรงนี้ที่ขยามีแค่พระพุทธกับพระธรรม ตรงนี้เป็นอุบาสก ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบนี้แล้วก็โอเคโอเค thank you แล้วก็ทำให้ ยศก็ได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นฆราวาสก็สำเร็จอรหันต์ได้ จึงขอบวชพอขอบวชพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมมันเรากล่าวดีแล้วแค่นี้ แต่ตัดท่อนท้ายเพื่อทำที่สุขแห่งทุกข์เถิดนั้นไม่มีเพราะว่าท่านสำเร็จอรหันต์ อันนั้นก็เป็นส่วนที่ฆราวาสก็สำเร็จอรหันต์ฆราวาสสำเร็จอรหันต์เนี่ยจะต้องนิพพานถ้าไม่นิพพานก็ต้องบวช
7 วัน
ปกติก็วันเดียว
วันเดียว
วันเดียวแต่ตามพระไตรปิฎกว่า7 วันไม่เกิน7 วัน แต่ว่าเห็นที่เห็นที่พระเจ้าสุโธทนะก็ดีพระพายะก็ดีอื่นก็วันเดียววันเดียวก็ไปนิพพานดังนั้นก็เป็นที่ยสเจดีย์นะเอาเรามาแล้วจะได้บูชาอิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา ยสเจดีย์ สถานที่สำเร็จอรหันต์ของพระยสะ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าไม่วุ่นวายไม่ขัดข้อง ไม่สับสนถึงความเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ้นกาลนานเทินสาธุสาธุสาธุไปไม่วุ่นวายแล้วไปฟังธรรม
พระสงฆ์องค์แรก ไม่ใช่
ไม่ใช่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นเป็นพระสงฆ์ ชุดแรก แต่ว่า
ฆราวาส
เป็นฆราวาสคนแรกที่สำเร็จอรหันต์แต่ว่าห้ารูปนั้นสำเร็จไปก่อนแล้วนะ ก่อนแล้ว ปัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัตติยะมหานามะอาทิสีนั้นสำเร็จคือได้ฟังธรรมวันแรกก็คือมีอัญญาโกณฑัญญะสองก็ภัตติยะมหานามะอัจฉิ แล้วก็มี5คนนะครับแล้วก็วันที่5พระเจ้าก็แสดงธรรม อนัตตลักขณสูตรก็มีพระอรหันต์ชุดแรก5รูป จากแล้วก็มีพระยสะ ที่คนที่6นะครับแล้วก็ต่อมาก็มีเพื่อน54ก็รวมเป็น60นะครับจากนั้นอยู่ตรงนี้ก็จะมีพระชุดแรกนะ60รูป60รูปที่อยู่ในป่าพอเสร็จแล้วพระองค์ก็ ส่งพระสาวกออกไปประกาศศาสนาแล้วก็ไปอยู่ไปที่ต่างๆแล้วก็ไปที่ห่างจากนี้ไป140กิโลก็ได้มีพระคัมภีร์30ได้มาอีก30แล้วก็ไปที่คยาที่คยาศีสะนั้นได้มาอีก 1,300 นะครับแล้วก็ที่ นารันทาที่เบรุวันก็ได้มาอีก250ก็มันก็เจริญมาเรื่อยๆนะครับ